ก่อนมาฉีดฟิลเลอร์ครับผมก็เป็นคนที่มีปัญหาเรื่องใต้ตานะครับผมก็จะมีเรื่องของความคล้ำนะครับเป็นหลักนะครับแล้วก็มีเรื่องของความที่มันแบบเหมือนจะมี volume ที่มันหายไปบ้างครับผม ได้ลองหาข้อมูลมาก็พบว่ามีการฉีดฟิลเลอร์นะครับผมที่สามารถช่วยลดปัญหานี้ได้นะครับผมแล้วก็หาข้อมูลเกี่ยวกับคลินิกที่มีการฉีดฟิลเลอร์นะครับผมก็ได้มาเจอที่ Skin Dream Clinic ครับผม
โอเค หลังจากเราเติมฟิลเลอร์ใต้ตาไปนะครับ นี่ผ่านมา 10 วันนะครับ จะเห็นว่าเงานะครับในช่วงร่องใต้ตานะครับ ตื้นเรียบขึ้น นะครับ ฉะนั้นเวลาพื้นที่ใต้ตาเราเรียบแบบนี้เนี่ย เวลาที่แสงตกกระทบก็จะทำให้ความมืดหรือความดำบริเวณใต้ตาเนี่ยหายไปเกือบหมดเลยนะครับ ทำให้ดูอ่อนเยาว์ลงนะครับ
ครับก็หลังฉีดฟิลเลอร์นะครับผมก็ทำให้ความมั่นใจของผมครับกลับขึ้นมามากเลยครับไม่ต้องกังวลเรื่องปัญหาใต้ตาแล้วครับผมก็สำหรับการฉีดหนึ่งครั้งนี้ก็สามารถอยู่ได้ถึงประมาณ2ปีเลยนะครับผมก็โดยรวมแล้วมั่นใจแล้วก็ชอบมากๆครับผม